ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายหนามเตย ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งหนังสยองขวัญในตำนาน ที่เอ่ยชื่อแล้วแทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก ในยุค 90 นะครับ กับภาพยนตร์เรื่องซาลาเปาเนื้อคน ซาลาเปาเนื้อคนออกฉายในปี 1993 กำกับโดยเฮอร์แมนหยวน และนำแสดงโดย นักแสดงฝีมือระดับขั้นเทพอย่างหวงซิวเซิน ที่แสดงหนังเรื่องนี้ได้สมบทบาทมากครับ บอกเลยว่าแกเล่นหนังเรื่องนี้ได้เหี้ยมโหดมาก ทั้งสีหน้าท่าทางแววตา ส่อแววคนโรคจิตอย่างสุดขั้วนะครับ ซึ่งในปีนั้น หวงซิวเซินก็ได้รับรางวัลดารานำชายยอดเยี่ยม จากรางวัลม้าทองคำของฮ่องกงนะครับ คือว่าหนังนี้คือ ทำให้เขาประสบความสำเร็จไปเลย เพราะก่อนหน้านี้หวงซิวเซินก็ คนนี้ครับหวงซิวเซินเนี่ยเมื่อก่อนก็เล่นหนังฮ่องกงมาหลายปีนะครับ ถ้าคนแฟนๆหนังฮ่องกงจะจำหน้าเขาได้นะครับ แต่เมื่อก่อนก็เป็นหนังเกรด3นะครับ คือหนังอาแนวโป๊เปลือยนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวประกอบอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่พอ แกได้มาเล่นเรื่องซาลาเปาเนื้อคนนี่ก็ดังเปี้ยงเลยครับ ในปี 93 นี่ และในปีนั้นก็ สร้างกระแสอะไรได้มากมายนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เพราะว่า เมื่อหนังเรื่องนี้ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์แล้ว เกิดกระแสการต่อต้านมากมายนะครับ จากคนที่ชอบกินซาลาเปาหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าขายซาลาเปานะครับ เพราะว่า ยอดขายตกครับ คนที่เคยดูหนังเรื่องนี้ หรือว่าเคยได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้ก็ พากันสะอิดสะเอียนไปหมดนะครับ เพราะชื่อหนังก็บ่งบอกอยู่แล้ว คือตอนนั้นเนี่ย เข้าฉายในเมืองไทยนี่ พ่อค้าแม่ค้านี่ โทรไปบอกรัฐบาลเลยนะครับ ในยุคนั้นว่าโอ้ย หนังนี้ทำให้เขาขายซาลาเปาไม่ได้เลยบางร้านก็ได้ปิดตัวลงไปเลยนะครับ แต่ยังไงแล้วถึงจะอื้อฉาวยังไงก็ ไม่สามารถหยุดความแรงของหนังเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเขาฉายในเมืองไทยก็ ทำเงินได้ถล่มทลายนะครับ โดยเนื้อหาที่แปลกใหม่ โดยค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับจัดจำหน่ายในตอนนั้น ก็สร้างกำไรเป็นอย่างงามให้ค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับ ถือว่า เป็นการเปิดตลาดหนังแนวนี้นะครับ หรือว่าเหมือนกับว่า เอามาชิมลางตลาดก่อนนะครับ แต่ปังขึ้นมาและหลังจากหนังเรื่องซาลาเปาเนื้อคนนี่ก็ มีหนังแนวนี้ออกมามากมายนะครับหนังเกี่ยวกับเมนู เนื้อมนุษย์เนี่ยนะครับ เนื้อเรื่องก็ ประมาณว่า ฆาตกรจาก ฮ่องกงนะครับได้ฆ่าคนแล้วก็หนีมาอยู่ที่ มาเก๊านะฮะแล้วก็ ไป ทำงานอยู่ภัตตาคารแปดเซียน หลังจากที่ ทำงานที่นั่นไม่กี่ปีก็ เขาก็ได้เล่นพนันกับเจ้าของร้านนะครับจนเจ้าของร้านติดหนี้เขา หลายอยู่ แล้วในคืนที่เกิดเหตุนี่ก็เขา เนี่ยคนนี้ ไปทวงหนี้พนันกับเจ้าของร้านเลย เกิดการต่อสู้กันเขาก็ พลั้งมือฆ่าเจ้าของร้านตายแล้วก็จากนั้นก็เลยสังหารหมู่ ครอบครัวทั้ง8ชีวิตของเจ้าของร้านทั้งหมดนะครับ แล้วอำพรางศพโดยการชำแหละ เนื้อทั้งหมด มาทำเป็นไส้ซาลาเปานะครับ ซึ่งภัตตาคารแปดเซียนนี่ก่อนหน้านั้นก็ขึ้นชื่อแล้วเรื่องความอร่อยนะครับ แล้วยิ่งมีเมนูพิสดารแบบนี้ขึ้นมา เขามียอดขายร้านพุ่งกระฉูดเลยนะครับ มีคนมากินมากมายร้าน จนขายกันแทบไม่หวัดไม่ไหวนะครับ แต่จนตำรวจ ก็สืบรู้มาว่า เขาเองเป็นคนแอบอ้างเป็นเจ้าของร้านนะเพราะว่าเจ้าของร้านเขาแอบอ้างว่าเจ้าของร้านคนเก่านี่ย้ายครอบครัวไปเมืองจีนหมดแล้วแต่ว่า เหมือนกับว่า ทรัพย์สินอะไรแบบนี้ครับแม้กระทั่งรูปถ่ายคนในครอบครัวก็ยังอยู่ครบนะครับ ทำให้ตำรวจสงสัยมากเขาจึง ทำการหาหลักฐานมามัดตัวชายคนนี้นะครับจนในที่สุดก็ เขาก็ต้องยอมรับสารภาพนะครับ และอธิบายถึงพฤติกรรมความเหี้ยมโหดของเขานะครับ ซึ่งเรื่องจริงนี่เกิดขึ้น ที่มาเก๊านะครับในปี 1975 นะฮะ แล้วเอามาสร้างเอาแฟ้มคดีมาสร้างเป็นหนังในปี 1993 ฮะกำกับโดยเฮอร์แมนหยวน เฮอร์แมนหยวนนี่ก็ เป็นผู้กำกับจอมสลิดคนหนึ่งของฮ่องกงนะครับผลงานเขาแต่ละเรื่องก็ ครับ โหดเหี้ยมทารุณมากมายครับแล้วก็ เต็มไปด้วยเมนูแบบเกี่ยวเนื้อมนุษย์นะครับ อันนี้คือบอกเลยว่า สมัยนั้นคือคนไม่ชอบก็เกลียดกันไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นหนังที่ว่า ขึ้นหิ้งแล้วนะครับหนังคันขึ้นหิ้งในตำนานนะฮะหนังสยองขวัญในตำนานเลย ต้องมีเก็บสะสมไว้นะครับ ซึ่งออกมาในรูปแบบ DVD นี่ก็ของค่าย Magic Picture นะครับ ทำออกมาเป็น DVD นะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ออกจากโรงตั้งแต่ปี 1993 ก็จะเป็นวิดีโอนะครับแบบวิดีโอก็ ตอนนั้นก็ที่เห็นก็จะมีค่าย Light Picture นะครับ แต่ตัวของ Light Picture นั้น ที่เป็นวิดีโอนะภาพก็ไม่ชัดนะครับเพราะว่า ดามาจากฟิล์มโดยตรงนะที่ฉายในโรงภาพยนตร์ เราจะตัดทอนฉาก ไปหลายฉากนะครับฉากที่ว่าแลดูจะเหี้ยมโหดนะฮะ ถ้าดูใครเคยดูเวอร์ชันวิดีโอก็จะมันจะสะดุดหน่อยนะฮะ คือ มันโรงเรียนมันโหดร้ายนะครับคือแล้วช่วงนั้นก็กองเซ็นเซอร์เขาก็ หนักด้วยฮะ เขาก็ตัดเลยตัดทิ้งไปเลยฮะ จากนั้นมาก็ เป็นรูปแบบ VCD ก็เห็นเป็นของค่ายแมงป่องนะฮะ ตอนนั้นค่ายแมงป่องก็ ทำปกสวยนะครับแต่ว่าไม่เห็นได้ผ่านตาเลยไม่ได้เคยได้ซื้อมา แต่ว่าเหมือนว่าค่ายแมงป่องเคยอ่านในเว็บอยู่ว่า จะเอามาพากย์เองฮะเสียงพากย์เองคือไม่สนุกอะถ้าเป็นของ Light Picture นะฮะ คือจะเอาเสียงโลงมาเลยเสียงพากย์โดยอินซีนะครับคือพากย์ได้สนุกสนานนะครับ เรื่องความโหดความสนุกนะครับแต่มาถ้ามาพากย์เองนี่ก็เสียอรรถรสมากมายครับ ส่วนในเวอร์ชั่นของ Magic Picture นี้ก็ อันนี้บอกเลยว่าเป็นการ Mix Major นะครับ คือว่า ผสมผสานระหว่าง ภาพนี่ก็คมชัดระดับ 4K นะครับ ภาพชัดแจ๋วเลย แต่เสียงภาคนี่เป็นของอินซีนะครับต้นฉบับที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะฮะ คือว่าได้อรรถรสเลยแต่ทั้งภาพชัดด้วยคือว่าสุดยอดครับตัวนี้ แนะนำเลยฮะ แต่ว่าเพราะว่า เหมือนว่า บริษัทก็จะเอา ตัวหนังกับเสียงมา mix กันนะครับตัวหนังอาจจะมาจาก ต้นฉบับจากฮ่องกงระดับ 4K ที่เป็นภาษาจีนเพราะว่า บางฉากที่ถูกตัดทอนไปก็จะมีผู้ภาษาจีนด้วยฮะ แล้วก็ mix มา mix กับเสียงไทยเป็นเสียงโรงนะฮะ นี้เลยครับ ยอมรับครับ คือว่าทั้งชัดแล้วก็ได้อรรถรสเสียงในฟิล์มนะครับ ตัวแผ่นก็นะครับก็ ใช้ภาพจากโรงภาพยนตร์นะครับใช้ภาพจากใบปิด โปสเตอร์ที่ปิดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับนี่ครับ ก็ต้องพระยี่ห้อหงพี่หงซิวเซินนี่นะครับ ฉายาซาลาเปาโหดนะครับ นะก็ต้องนี่เลยที่ขายจุดขายในช่วงนั้นก็คือ สร้างจากเรื่องจริงฮะ นะครับก็ต้องมี มีรูปซาลาเปามีปังตอนี่ครับ คือว่า แค่ดูแลปกก็รู้ว่าหนังมันก็สอนความเหี้ยมโหดนะครับ แต่ไม่ระบุ ชื่อนักแสดงทั้งหมดนะครับ ก่อนออกจากหงเซียวเซินแล้วก็มี ดาราดังอีกคนนึงที่เราเล่นตำรวจก็หลี่ซิวเสียนนะครับ มีหลี่ซิวเสียนที่คนนึงที่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยนะครับ แต่ในแผ่นก็ไม่ระบุชื่อนักแสดงและผู้กำกับนะครับ ข้างหลังก็ปกหลังก็ ไม่แสดงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับก็มีเนี่ย มีท่าหวงซิวเซินถือปังตอนะครับ แสดงสีหน้าอำมหิตนะ แผงสีอำมหิตเลย ก็ฉากที่ว่าฆ่าแล้วก็กำลังจะชำแหละคนในครอบครัวนะครับ ถ้ามีภาพเล็กๆให้ดูนะครับ คัตซีนมาจากหนังจากตัวภาพยนตร์ก็น่าจะดีนะครับ คือ มันน้อยรายละเอียดน้อยไปนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น เรื่องย่อนะครับเรื่องย่อ บางส่วน มาก็ระบุครับ เสียงจีน 5.1 ฮะ เสียงจีน Dolby 5.1 เสียงไทย 5.1 ซับไตเติลก็มีซับไทยและซับอังกฤษนะครับ ภาพก็บอก widescreen นะครับ ผลิตเมื่อปี 57 นะครับ ความยาว100 นาทีบรรจุ 1 แผ่นผลิตภัณฑ์ DVD ผลิตในประเทศไทยนะครับ ก็คือว่า DVD ก็จะ แจกแจงรายละเอียดดีกว่าแผ่น VCD ครับ VCD บางค่ายก็ไม่ระบุอะไรครับ จะชัดเจนมากกว่านะฮะเพราะว่าตัว DVD มันใหญ่อยู่ หนังของ Magic Picture นี่ส่วนมากจะ เหมือน หนัง ลดราคาตามตลาดนัดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า มันจะมีแค่ปกแข็งนะครับ ปกแข็งปกสวมอย่างเดียว เพราะว่าผมต้องเก็บผมซื้อหนังค่ายนี้มาหลายเรื่อง แต่ไม่มีปกในนะครับ ไม่ทำปกในมาให้เพราะว่า ราคามันถูกอยู่นะครับตอนนั้นก็เหมือนผมซื้อมาจากในห้างนะครับ ก็3 แผ่น 100นะผมซื้อมาในราคา3 แผ่น 100คือว่า เราหาความสวยงามของเนื้อในไม่ได้นะฮะ คือมันจะเป็นปกเปื่อยๆมาครับดำๆกล่องใส่ดำๆเนี่ย ถ้ามี ปกในก็จะสวยนะครับมันจะคลาสสิกกว่านี้ครับเพราะตัวหนังนี่มันคลาสสิกแล้ว อยากได้ปกในครับถ้าทำก็ถ้าบริษัททำปกในมาก็ดีนะครับ นี่เรามาดูตัวแผ่น DVD กัน ตัวแผ่น DVD ก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับ คือว่า สกรีนมาจาก หน้าปก ของหนังนี่นะครับ เนี่ยฮะ สวยงามฮะ แต่ถ้า ความสวยงามแล้ว ผมบอกว่า เวอร์ชั่นที่เป็นวิดีโอของ Light Picture ทำปกที่สวยฝ่านะครับ อันนี้เป็นหน้าปกวิดีโอนะฮะสวยทำสวยครับ ของ Light นะฮะ เดี๋ยวได้ผมไม่มีซะด้วย เอามาดูให้ดูเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบมันได้คือว่าจะแจกแจงรายละเอียดหมดครับของ Light เขาขึ้นชื่อแล้วเรื่องทำปกสวยนะครับ แล้วก็ตัวของ VCD ของแมงป่องก็ ทำได้อย่างสวยงามเหมือนกันนะครับ คือทั้งสองเวอร์ชันนั้นคือเมื่อก่อนไม่ ตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ <laughs> ไม่มี ทุนจะซื้อเท่าไหร่แผ่นก็100-200นะครับช่วงนั้น ก็ผ่านไปก็น่าเสียดายนะครับ นึกถึงตอนนี้แล้วก็ไม่มีคุณค่านะครับ ในยุคที่ว่า แผ่นหนังพวกนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว ก็คือว่าตอนนี้ ตัวหนัง เด็กรุ่นนี้ครับได้ดูในตัวหนังในทั้งใน YouTube หรือว่าในหนังออนไลน์นะครับ แต่ว่าจะเห็นเป็นรูปร่างอย่างนี้ก็ เด็กรุ่นเด็กสมัยนี้ก็คงจะไม่รู้จักนะครับ เราคนมีอายุคนในรุ่นนั้นก็ เราชอบอะไรที่จับต้องได้นะครับก็เลย ต้องหาขวนขวายหาเก็บสะสมกันไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ คำพูดใดหรือเนื้อหาใดผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะเป็นการด้นสดนะครับ ไม่มีการตัดทอนแต่อย่างใด โปรดให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครั้งหน้านายหนามเตยจะแนะนำหนังเรื่องอะไรอีกก็ ช่วยกรุณา ติดตามกันด้วยนะครับ ส่วน ครั้งนี้ก็ขอสวัสดีครับ